สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ShakeHoon Update นะคะวันนี้วันศุกร์ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเรามาเจอกันนะคะในช่วง สี่โมงยี่สิบ นาทีเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันเลยนะคะตลาดนิ่งๆแบบนี้เนี่ยสัปดาห์หน้าเจอประชุมเฟดกันแน่นๆเลยนะคะจะมองทิศทางการลงทุนอย่างไรเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกันนะคะกับทางคุณเบญจพล สุทธิ์วนิชจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชีย เวลท์ค่ะคุณเบญจพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
คุณเบญจพลคะตั้งแต่เริ่มต้นรายการมานี่คุณผู้ชมสอบถามหุ้นโซนิกอินเตอร์เฟรชมาเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถามคุณเบญจพลในช่วงท้ายรายการนะคะในตอนนี้ค่ะ
ครับ
ตลาดนิ่งมากเลย หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดมีเมื่อวานนี้แหละที่กลุ่มแบงค์นี่พร้อมใจกันขึ้นนะคะตอนนี้ดูเหมือนตลาดเองกลับมาโฟกัสกันกับการประชุมเฟดในช่วงสัปดาห์หน้าหรือว่ามีปัจจัยลบอื่นๆที่เข้ามากระทบทำให้โฟลว์หรือว่ารายย่อยในตอนนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งๆกับการซื้อหุ้นล่ะคะ
ครับ ครับก็สองเรื่องนะครับเรื่องของเฟดกับเรื่องของฟันโฟ ที่ที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยนะครับก็ จริงๆเรามองมองแล้วว่าการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยจะจะเข้มข้นนะครับจะดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนเนี่ยนะครับก็คืนนี้แหละนะครับจะเป็นตัวกำหนด นะครับก็ต้องติดตามในส่วนของการรายงานอัตราเงินเฟ้อนะครับของทางสหรัฐอเมริกาซึ่งมีกำหนดจะรายงานคืนนี้นะครับ
ค่ะ
คอนเซนแซสก็คาดการเอาไว้น่าจะทรงตัวนะครับจากเงินเฟ้อในช่วงของเดือนเมษายนที่มีการรายงานออกมาเดือนที่แล้วนะครับที่แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับคือผมมองประเด็นนี้ค่อนข้างที่จะ มีน้ำหนักนะครับมากต่อการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงกลางสัปดาห์วันที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับคงคงไม่ได้บอกว่า สิบสี่ สิบห้า นี้เนี่ยนะครับเฟดจะมีท่าทีอย่างไรในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้นะครับเพราะว่าเราก็ยังเชื่อนะครับว่าเฟดน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point ตามที่คุณเจอโรม พาวเวลพูดไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเงินเฟ้อนะครับเป็นไปตามคาดนะครับหรือสูงกว่าคาดนะครับแล้วน้ำหนักในการส่งสัญญาณในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบต่อไปเนี่ยผมว่าน่าจับตามองนะครับซึ่งถ้าหากว่าออกมาเท่ากับที่คาดหรือว่าสูงกว่าคาดเนี่ย โอกาสที่ตลาดจะตอบรับเชิงลบเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยนะครับแล้วต่ำกว่า มากๆเนี่ยอาจจะหลุดเลขแปดลงมาเลยเนี่ยนะครับอันนี้ผมว่าตลาดมีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับก็ก็การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยน่าจะน่าต้องติดตามเงินเฟ้อคืนนี้นะครับเป็นสำคัญนะครับส่วนเรื่องของฟันโฟก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ตลาดหุ้น ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างที่จะเบาบางพอสมควรนะครับก็แน่นอนว่าก็เป็นผลสืบเนื่องจากในเรื่องของการทำ
ค่ะ
คิว ที ที่เดือนนี้เป็นเดือนแรกที่ทางทางเฟดเนี่ยมีการลด คิว ที ลงไป สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญอันนี้เป็นที่ส่วนที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็เป็นผลสืบเนื่องจากในเรื่องของการส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางทั่วโลกนะครับขณะที่บ้านเราเองเนี่ยนะฮะยังยังคงคงดอกเบี้ยนโยบายอยู่นะครับจากการประชุมกนง.ครั้งหลังสุดแม้ว่าจะส่งสัญญาณการปรับขึ้นนะแต่ว่าผมว่า อาจจะอาจจะช้ากว่าที่อื่นพอสมควรเพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์ในเรื่องของเงินทุนไหลออกเนี่ยก็ยังยังคงเป็นปัจจัยที่กดดัน ปริมาณการซื้อขายของของตลาดหุ้นบ้านเราอยู่ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ นั่นหมายความว่าในสัปดาห์หน้า เอเชีย เวลท์ มองกรอบของดัชนีไว้ยังไงบ้างคะ หรือว่าระดับไหนที่แนวรับไม่ควรที่จะหลุดเลย เพราะว่าถ้าหลุดแล้วเนี่ยทาง Technical น่าจะเสียทรงค่ะ
ผมถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อย จุดอันนี้เสียทรงแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับถ้าเงินเฟ้อไม่ได้ออกมาแบบผิดคาดอย่างมากๆนะในทางที่ออกมาฟื้นตัวจากเดือนเมษายนเนี่ยผมว่าตลาดหุ้นไม่น่าจะหลุด
อืม
หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็ยังมองแนวรับประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดครับ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรอคะ คุณเบญจพล
ห้าสิบจุดครับห้าสิบจุด
อ๋อ ห้าสิบจุด โอเคค่ะ อันนี้เป็นแนวต้าน
ครับเป็นแนวแนวต้านเดิมครับผมเป็นแนวต้านเดิมที่ที่เราเคยให้ตั้งแต่ช่วงกลางพฤษภาคมนะครับตอนนั้นที่ตลาด มองเรามองว่าตลาดเนี่ยน่าจะเริ่ม rebound ขึ้นนะครับก็ให้ให้แนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับก็พอดีขึ้นเร็วไปหน่อยหน้าฝนด้วยนะครับก็เลยเลยป้ายไปหน่อยนึง
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ขึ้นไปขึ้นไป high หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดนะครับแต่ก็เลยไปไม่ได้เยอะนะครับก็ก็
ค่ะ
take ลงมานะครับก็
อืม
ถ้าถ้าสมมตินักลงทุนที่รับความเสี่ยงจากความผันผวนมากๆไม่ได้ช่วงนี้ต้องเว้นไว้ก่อนนะครับจะไม่เจอกันอีกทีหลัง เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วกันนะสมมติว่ารับความเสี่ยงได้นะครับโซนแนวรับที่เรามองว่าน่าจะซื้อและปลอดภัยหน่อยเนี่ยก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ต้องกลับมาโฟกัสหุ้นใหญ่แล้วเปล่าคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มแบงก์เนี่ย อันเนี้ยชัดเจนเลยรับกับดอกเบี้ยขาขึ้น กลุ่มประกันนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง asset ที่เราสามารถบริหารความเสี่ยงเก็บเข้ามาในพอร์ตได้ไหมคะ
ได้ครับจริงๆเพื่อเพื่อดอกเบี้ยขาขึ้นกลุ่มธนาคารกลุ่มประกันก็คงได้ประโยชน์เต็มๆนะครับแต่ว่าเราให้น้ำหนักทางกลุ่มประกันมากกว่านะครับทั้งตัวของ BLA แล้วก็ตัวของ Tip Holding นะครับก็น่าจะเป็นสอง
ค่ะ
สองหุ้นที่เรามองว่าน่าจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับรอบนี้เราไม่ค่อยได้เชียร์แบงค์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถามว่าได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นคงได้แหละอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะเมื่อวานนี้ราคาหุ้นก็ตอบรับ
อืม
เชิงบวกนะครับจากการที่ถูกคาดหมายอยู่แล้วว่าการประชุมรอบหน้าดอกเบี้ยน่าจะขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ consensus มองกันค่อนข้างเยอะนะว่าดอกเบี้ยจะขึ้นทุกครั้งเลยในการประชุมกนง.ในช่วงที่เหลือของปีนี้ซึ่งเหลืออีกสามครั้ง ก็อยากจะทำให้ดอกเบี้ยขึ้นไปจบที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเราให้น้ำหนักแค่แค่
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็คืออาจจะขึ้นแค่อาจจะเต็มที่ก็คือสองครั้งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ก็
อืม
จริงๆมองผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจด้วยนะเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเราอาจจะไม่ได้ส่งสัญญาณดีดีขนาดนั้นนะครับแต่ว่าแบงก์ชาติยังคงมองค่อนข้างเป็นบวกต่อเรื่องของการท่องเที่ยวก็ตาม
ค่ะ อืม
นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเหตุผลนี้แหละนะครับที่เรามองว่าเราเชียร์แบงก์ได้ไม่เต็มปากเพราะว่าโอเคแหละ นิมเนี่ยคงจะเพิ่มขึ้นนะครับเราคงจะไปเอฟเฟกในช่วงของไตรมาสสี่นะครับเพราะว่า
อืม
ดอกเบี้ยเงินกู้คงปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากคงขึ้นไม่ได้มากหรอกเพราะสภาพคล่องในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้น นิมของทุกธนาคารเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่สิ่งที่เรากังวลเนี่ยก็คือภาพรวมเศรษฐกิจนี่แหละนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นจากภาพรวมเศรษฐกิจภายในประเทศนะเพราะว่าผมว่า price in ลงไปใน จี ดี พี ที่ประมาณการกันอยู่ละ สามจุดสอง สามจุดห้า นะครับแม้ว่าล่าสุดแบงก์ชาติจะปรับขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับจาก สามจุดสอง ไป สามจุดสาม นะครับแต่ก็ตัวเลขกรอบก็คงอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรา concern ก็คือว่าเศรษฐกิจจากภายนอกประเทศมากกว่าหรือทั้งภาวะเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งตัวเลขที่รายงานออกมาล่าสุดเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมองว่า จริงๆเราน่าจะเห็นในช่วงไตรมาสสามนะแต่แต่แต่ก็มาเห็นเร็วมากพอสมควรในช่วงของเดือนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนยังมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอยู่เนี่ยอันนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียวอย่าลืมว่าไตรมาสสามเนี่ยถ้าเทียบ
อืม
year on year เนี่ยปีที่แล้วเนี่ย low base นะเพราะว่าเรามีเรื่องของโควิด สิบเก้า ในช่วงในช่วงไตรมาสสามปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ซี พี ไอ ในช่วงของไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไตรมาสสามเนี่ยโอกาสจะเห็นเงินเฟ้อขึ้นไปแตะใกล้ๆ double digit เนี่ยหรือเป็น double digit เลยยังเป็นไปได้เลยนะครับเพราะถ้าเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่จะกดตัวเศรษฐกิจอยู่แล้วประกอบกับประกอบกับแนวโน้มของแบงก์ชาติที่จะขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะครับก็พอเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าแบงก์กลุ่มธนาคารเนี่ยเป็นกลุ่มที่ relate กับภาพรวมเศรษฐกิจซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้เป้าหมายในเรื่องของ loan growth แต่ละแบงก์เนี่ยนะครับอาจจะมีโอกาสพลาดเป้าได้รวมถึงตัวของ เอ็น พี แอล ที่มีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นมาได้ด้วยเพราะว่าหนี้หนี้ภาคเอกชนหนี้ภาคครัวเรือนเราเองก็อยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างจะสูงเมื่อเทียบกับ จี ดี พี นะครับตอนนี้ก็ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับ
ค่ะ นี่ถ้ากลับมาในการลงทุนของกลุ่มประกันเนี่ยมันก็ต้อง selective ด้วยนะคะ เพราะว่าอุตสาหกรรมในกลุ่มประกันบ้านเรานี่ก็มีความเสี่ยงหลายบริษัทปิดตัวลงไป แต่ที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ยังคงเดินหน้าในการที่จะล้อไปกับทั้ง bond yield สหรัฐพุ่งขึ้น ดอกเบี้ยพุ่งขึ้น ก็มองเป็น สอง บริษัท BLA กับ ทิป นะคะ BLA วันนี้ถือว่าค่อนข้างขึ้นมาแกร่งพอสมควร
ครับ
ถือว่าการไปต่อของเขาเนี่ยมอง มองเทคนิคยังไงบ้างคะ
ครับก็ยังยังยังเป็นแนวโน้มที่ดูดีนะครับราคาหุ้นก็จริงๆเคยขึ้นไปทำไฮเกินกว่า
ค่ะ
สี่สิบห้า บาทด้วยซ้ำนะครับก่อนจะย่อตัวลงมาแถวโซนประมาณสัก
อา ค่ะ อืม
สามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะครับตอนนี้ก็เป็นแนวโน้มของการกลับตัวขึ้นมาแล้วเราก็มองแนวต้านเนี่ยน่าจะขึ้นไปใกล้ๆมาที่
ค่ะ
สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ได้นะครับเป็นแนวต้าน
ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะ แนวรับช่วงราคานี้ก็ถือว่าให้ย่อมาหน่อยไหมคะ หรือว่าตอนนี้ก็เข้าได้เลย สี่สิบบาทเจ็ดสิบห้าค่ะ
จริงๆโซนโซน สี่สิบเอ็ด สี่สิบ บาทเนี่ยตรงนี้เป็นโซนแนวรับที่ที่ผมมองว่าเข้าเข้าลงทุนได้ครับ
โอเคค่ะ อีกบริษัทหนึ่ง ทิพยประกันภัยค่ะ
ครับตัวของทิปโฮลดิ้งจริงๆสองตัวนี้เล่นสลับกันเลยวันหนึ่งตัวหนึ่งขึ้นวันหนึ่งตัวหนึ่งลงคนก็จะเล่นสลับกันอยู่แบบนี้นะครับแต่ตัวนี้ทิปโฮลดิ้งน่าจะน่าจะย่อตัวลงมาหน่อยเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับก็มองแนวรับนะครับโซนประมาณสักหกสิบสี่บาทห้าสิบนะครับถึงหกสิบสี่บาทนะครับแนวต้านระยะสั้นๆเนี่ยนะครับเรามองว่าโอกาสที่ราคาหุ้นจะขึ้นไปทดสอบที่แบบมาหกสิบแปดบาทเป็นไปได้อยู่ครับ
ที ค่ะ อืม ก็คือ High ที่ทำได้เมื่อวานนี้อะนะคะ สำหรับ
อ่าใช่ครับ
ทิป
ครับ
โอเคค่ะ กลุ่มประกันมาแล้ว แต่ว่ากลุ่มแบงก์ไม่ได้เชิงให้เลี่ยง แต่ว่าถ้าจะต้องเทียบกันอาจจะให้มาเลือกเป็นประกันเอาไว้ก่อนใช่ไหมคะ ในการที่จะบริหารความเสี่ยงของพอร์ตเอาไว้
ใช่ ใช่ครับถ้าถ้าแต่แต่แต่ถ้านักลงทุนสายแบงก์จริงๆแบบชอบแบงก์จริงเลยเป็น เอฟ ซี ของกลุ่มธนาคารก็อยากจะให้โฟกัสที่แบงก์ใหญ่มากกว่านะครับก็ก็
ค่ะ
K-Bank บี บี แอล เนี่ยผมว่าสองตัวนี้ safe เพราะว่าอย่างตัว K-Bank เองเนี่ยก็ตั้งเป้า loan loan growth เนี่ยก็แทบจะเบอร์หนึ่งของประเทศแล้วตอนนี้นะครับถ้าถ้าสมมติว่าจะมีการพลาดเป้าหรือไงก็แล้วแต่ ผมก็ไม่เชื่อถึงขั้นจะหดตัวคงไม่นะแต่ว่าอาจจะอาจจะ growth ไม่ได้ตามที่ที่ที่เป้าหมายไว้แล้วก็ยังเห็นการ growth อยู่ก็จะเป็นเป็นอะไรที่ safe กว่าหรือแม้กระทั่ง บี บี แอล เองที่พอร์ตสินเชื่อเขาค่อนข้างจะ secure พอสมควรเนี่ยผมก็ว่าน่าจะปลอดภัยมากกว่าแต่ก็ก็ต้องมองลักษณะของการลงทุนเป็นระยะระยะกลางถึงระยะยาวนะครับ
ค่ะ เคแบงก์ วันนี้รู้สึกว่า Volume ก็เข้ามานะคะ ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ วันนี้ High ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า การ run trend ในช่วงสัปดาห์หน้านี้คุณเบญจพลมองไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆมองในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยนะครับมองแนวรับประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม
แปดได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้านะครับเป็นโซนแนวรับ นะครับแนวต้านด้านบนเนี่ยก็เอ่อประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบหกครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบหก ด้วยกันนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ บี บี แอล ค่ะ สำหรับ บี บี แอล อ๋อ วันนี้อาจจะมีย่อๆลงมาบ้างนะคะ แต่ก็ยังถือว่า
ครับ
ราคาใกล้เคียงกับเมื่อวานเลย
ครับก็รับแถวนี้ก็ได้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับเป็นโซนแนวรับนะครับแนวต้านก็
ค่ะ
มีลุ้นขึ้นขึ้นทดสอบหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท
โอเคค่ะ มีทิ้งท้ายกับกลุ่มของโรงกลั่นค่ะ ช่วงนี้โรงกลั่นนี้เริ่มจะพักๆไปบ้าง
อืม
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าจะปรับตัวลงมาแรงเลยนะคะ ค่าการกลั่นเองก็ยังคงพุ่งสูงขึ้น แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าไทยออยล์จะเจอมรสุมหนักเลยค่ะ
ก็ก็จริงๆก็ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าสามเดือนที่ผ่านมาไทยออยล์ก็ขึ้นมา
<chuckles> อืม ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆไทยออยล์อาจจะไม่ใช่โรงกลั่น
ค่ะ
pure นะมีมีตัวของอโรมาติกเข้ามาเป็น
ค่ะ อืม
เป็นเป็นส่วนของของปลายน้ำในส่วนของปิโตรเคมีด้วยแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการขึ้นรอบนี้เนี่ยโรงกลั่นที่เป็นโรงกลั่น ที่เป็นโรงกลั่น pure เนี่ยที่เป็น refinery standalone เนี่ยเนี่ยอาจจะขึ้นได้ดีกว่าถ้าถ้าดูเปรียบเทียบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอสโซ ตัวของ เอส พี อาร์ ซี นะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนกว่านะครับตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยก็ตัวของไทยออยล์เองก็ปรับตัวลงมาพอสมควรนะครับแต่ว่าจริงๆตัวของค่าการกลั่นก็ไม่ได้เสียทรงนะก็ยังก็ยังดูดูโอเคอยู่
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าในแง่ของงบเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอย่างกลุ่มโรงกลั่นในประเทศนะฮะอย่างไทยออยล์ พี ที จี ซี ไอ อาร์ ซี ซี บางจากเองเนี่ย การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็กำไรที่จะรับรู้ในส่วนของค่าการกลั่นที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็อาจจะถูกลดทอนลงในส่วนของ hedging loss เหมือนกัน นะครับถ้าเทียบกับ เอสโซ เอส พี อาร์ ซี ที่เขาไม่มี hedging loss ซึ่งเขาไม่มี policy ในการทำเพราะฉะนั้นเวลาค่าการกลั่นขึ้นเนี่ยก็จะ enjoy มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นการพักตัวหรือการเบี่ยงตัวของราคาหุ้นเนี่ยในกลุ่มที่เป็นโรงกลั่นในประเทศเนี่ยก็จะมีการพักตัวหรือเบี่ยงตัวได้แรงกว่านะครับเมื่อเทียบกับโรงกลั่นต่างประเทศ
ค่ะ อืม
นะครับไทยออยล์ลงมาขนาดนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับก็พิจารณาแนวรับสักประมาณสักห้าสิบห้าบาทเป็นแนวรับนะครับแนวต้านเนี่ยก็
ค่ะ
<coughs> แนวต้านดูแนวที่ หกสิบสองบาทห้าสิบ นะครับถึง หกสิบสี่ บาทครับ
โอเคค่ะ มากันที่คำถามจากนักลงทุนนะคะ อ่า โซนิคค่ะ เก็บเล่นสั้นๆได้หรือเปล่าคะ มองแนวต้านที่เท่าไหร่ค่ะ
ครับผมแนวต้านเนี่ยใกล้ๆสี่บาทนะครับแต่ว่าถ้าดูโซนแนวรับเนี่ยนะครับดูโซนประมาณสามบาทเจ็ดสิบ สามบาทหกสิบห้าไอ้สามบาทหกสิบสี่ได้ครับ
อา โอเคค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณเบญจพลมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณเบญจพล สุทธิ์วนิชนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชีย เวลท์ค่ะ ช่วงนี้ต้องทำใจหน่อยนะคะ ภาพตลาด หนึ่งพัน สา อ่า หนึ่งพัน เดี๋ยวนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุด จะไม่ค่อยได้ไปไหนไกล แต่ไม่เป็นไรค่ะ เอ่อ การลงทุนในตอนนี้ถ้าจะเลือกแบงก์สายแบงก์เองไม่ว่านะคะ แต่ด้วยความที่เมื่อวานนี้ขึ้นมาแรงแล้ว ถ้าจะใช้จังหวะในการย่อทยอยเก็บก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวสรุปหุ้นให้ K-Bank กับ บี บี แอล นะคะ ที่สามารถลงทุนกันต่อในช่วงสัปดาห์หน้า อาจจะต้องย่อลงมาหน่อยค่ะ ส่วน ไม่น่าเชื่อว่ากลุ่มของประกันเองในตอนนี้มาแรงนะคะ BLA ค่ะ แล้วก็ทิพยประกันภัยนะคะ สอง บริษัทนี้ก็ยังคง follow กันได้ในช่วงสัปดาห์หน้า รวมไปถึงกลุ่มโรงกลั่น คุณผู้ชมวันนี้ไทยออยล์เนี่ย ถ้าสายของนักลงทุนที่คอยบ่น คอยบ่นแบบว่า เฮ้ย ราคาแพงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ย่อมาให้ทุกท่านนะคะ ได้ ได้เข้าถึงราคาของเขาได้ในราคานี้เลยนะคะ ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ อ่า ถือว่าการปรับตัวลงมารอบนี้ใช้แก็ป ค่อนข้างมีช่องว่างพอสมควรเลยนะคะ วอลลุ่มในฝั่งขายเยอะเลยทีเดียว อาร์ เอส ไอ ค่ะ หล่นลงมาเป็นที่เรียบร้อยจากเดิมก็กลัวว่าจะ overbought ไปหรือเปล่า เพราะว่ายืนตั้ง หกสิบ เจ็ดสิบ ตอนนี้หล่นมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ แล้วนะคะ ก็จังหวะนี้ค่ะ ในจังหวะที่เขาก่อนหน้าขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ Year to date ปรับตัวพุ่งขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันถ้าถึงแต่ต้นปี ทีนี้ย่อลงมาเพียง ห้าสิบห้า บาท ก็เป็นจังหวะที่ดีในการเข้าถึงราคาหรือว่าเข้าซื้อได้นะคะ วันนี้ ShakeHoon หุ้นรายตัวก็เลยมากันที่กลุ่มประกันค่ะ ก็จริงๆมีตัวหนึ่งที่คุณเบญจพลได้วิเคราะห์กันไปก็คือ BLA นะคะ แต่ในมุมของเทคนิคอลเองค่ะ ในตอนนี้ BLA ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นนะคะที่ ล้อไปกับ bond yield สหรัฐ ตอนนี้กลับมายืน สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อันนี้เมดูจาก bond yield สหรัฐในอายุ สิบ ปีค่ะ BLA วันนี้ถือว่าขึ้นได้อย่างแข็งแกร่ง นี่จะบอกว่า ช่วงที่หลุดไปในราคา สามสิบหกบาทห้าสิบ สามสิบเจ็ด บาท ไม่เสียทรงเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่หลุดจากเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ถือว่าแข็งแกร่งมากๆ แล้วพอ อ่า อยู่ทรงแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่า ขึ้นมาก็ล้อกับราคา สามสิบเก้าบาทสี่สิบ อยู่มากันตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนตอนนี้ยังไม่ย่อลงเลยนะคะ สี่สิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์เป็นราคาปิดในวันนี้ มุมมองของในพื้นฐาน BLA ทำไมถึงน่าสนใจ เรื่องแรกนะคะ BLA ในรอบนี้ถือว่าได้รับอานิสงส์จากเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลงค่ะ ถือว่าเป็นโมเมนตัมบวกมากๆเลยนะคะ กับการลงทุนในตอนนี้ดอกเบี้ยขาขึ้นชัดเจนแล้วค่ะ หลังจากการประชุมแบงก์ชาติในบ้านเรา แล้วก็เบี้ยประกันชีวิตจะเร่งตัวขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าโควิด สิบเก้า คลายตัวแล้วค่ะ ก็เลยทำให้การขายประกันผ่านทุกช่องทางเนี่ยกลับมาเข้าสู่ระดับปกตินะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่แปลกใจพอโควิด สิบเก้า ผ่อนคลายแล้วทุกอย่างมันค่อยๆดีขึ้น ก็เริ่มจะมีแพ็กเกจแล้วก็มีตัวประกันนะคะ ในรูปแบบต่างๆออกมานำเสนอให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ เขาจะมีการรีวิวกันทุกๆเดือนบ้าง ทุกๆไตรมาสบ้างนะคะ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวครึ่งปีหลังก็จะมีแพ็กเกจใหม่ๆออกมาเพื่อคุ้มครองดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ ยิ่งเห็นโควิด สิบเก้า มันคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นแล้วเนี่ย ก็ต้องให้ความสนใจกับเรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าดูจากสัญญาณของเทคนิคอลเองค่ะ ภาพรายวันในตอนนี้ราคาพักตัวไม่หลุด Breakout Downtrend Line นะคะ แล้วก็กลับขึ้นมายืนเหนือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ Stochastic อ่า เดี๋ยว ดูกราฟนี้เลยข้างล่างนะคะ นี่ทำเป็นสีชมพูเนาะ ชมพู shocking pink นะคะ สีเหลือง คือ Stochastic เองค่ะ ในตอนนี้เกิดสัญญาณบวกนะคะ ดูจากอะไร เปอร์เซ็นต์ K เขาตัดกับ เปอร์เซ็นต์ D ค่ะ แล้วพอตัดปุ๊บเนี่ย เป็นภาพของการ ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยประเมินว่าราคามีโอกาสในการโตต่อไปได้ค่ะ แนวต้านในรอบนี้สั้นๆไว้ก่อนละกันนะคะ อย่าเพิ่งไปหวังไกลด้วยความที่เพิ่งฟื้นมาจากระดับ สองร้อย วันก็คือช่วง สามสิบเจ็ด บาท พอฟื้นมาจาก สามสิบเจ็ด ในตอนนี้ขึ้นมา สี่สิบ บาท หวังแนวต้านแรกเอาไว้ก่อนที่ สี่สิบสอง บาทค่ะ และถ้าผ่านไปได้นะคะ มองแนวต้านถัดไปที่ สี่สิบสาม บาท Stop Loss ผิดทาง การผิดทางก็คือถ้าหลุด จากสามสิบเก้า บาทอันนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วแนวรับสำคัญของเขาเนี่ยจะอยู่นี่เลย สามสิบเจ็ด บาท ก็คือตรงกับช่วงของเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวยังไงจะสรุปหุ้นในช่วงท้ายรายการให้นะคะ คุณผู้ชมฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ รวมถึงดูรายการย้อนหลังกันก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีรายการอื่นๆที่ไปสัมภาษณ์ผู้บริหารข้างนอกมาเนี่ยก็จะมีในแฟนเพจ Facebook ของ ShakeHoon รวมถึง YouTube Channel ของ ShakeHoon ด้วยเช่นเดียวกันล่ะคะ วันนี้เมย์และทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณคุณธวัชชัย รวมถึงคุณพิสมัยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงแล้วช่องทางในการรับชมบอกกันเลยมี สอง ช่องทางนะคะ Facebook แล้วก็ YouTube Channel เมย์และทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ